สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เป็นน้ำโชว์ค่ะ
เต็มเต็มโชว์วันนี้เรามาทำอะไร
จะมา
มันหลุดเฟรมนะ
เล่นน้ำสงกรานต์ค่ะ
เล่นน้ำสงกรานต์วันนี้จะไปเที่ยวสงกรานต์กันนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะ ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหมนะคะ วันนี้เพราะว่าเรานัด พลพรรคของเราเอาไว้ตอนกี่โมงเบบี
เออสามบ่ายสาม
บ่ายสามโมงนะคะ ว่าเราจะเอารถกระบะออกไป แต่ทีนี้เนี่ยการนัดคนเยอะๆเนี่ยมันก็จะแป๊กได้ง่ายมากเราก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวบ่ายสามเรามาว่ากันอีกที แต่ว่าตอนนี้จะไปไหนก่อน
เออไป ไปหาของกิน
ไปกินข้าวใช่แล้วนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภารกิจการไปเที่ยวสงกรานต์ในวันสงกรานต์นั้นจะสำเร็จหรือไม่ ไปดูกันเลย
ไปเลย
เย
ตอน้นี้นะคะทุกคนเรากำลังเดินทางไป เอ่อที่ห้างเพื่อจะไปกินข้าวกันนะคะ
นะคะใช่แล้ว
บ่ายสามโมงพวกเราก็จะ ไปเล่นน้ำสงกรานต์กัน
จ้ะไม่รู้ว่าปีนี้เชียงใหม่จะคึกคักแค่ไหนนะ
ใช่เพราะว่าปีที่แล้วแบบคนเยอะมาก พิทยารู้สึกยังไงคะที่จะได้ไปที่เล่นน้ำสงกรานต์
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าวันนี้เรานัดคนเยอะมาก
ใช่ แต่ปกติหนูก็ไม่ค่อยได้เล่นบนกระดะ กระบะเลย
อ๋อพี่ก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะเนี่ยเพราะว่าโตแล้วแต่ว่าวันเนี้ยเราก็จะลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ โอเค งั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เย้
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ห้างแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นเฟสกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะไปหาอะไรกิน แต่ก็สรุปกันได้ว่าจะไปกินส้มตำกันเย
เย้้
เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไร <laughs> แต่สงสัยเหมือนกันว่าวันนี้น่าจะคนเยอะนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
โอ้ นั่นไงพูดถึงคนเยอะเลย
โอ้อันนั้นเขาทำอะไรกันไม่รู้ ทำอะไรกันไม่รู้
ไปทุกคนไปดูกันไปดูกัน
ไปดูกันไปดูกันไปดูกัน
ไปดูไปดูไปดู
นี่ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังคนเยอะมาก
จึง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  โอ้โห ไปดูกันเลย
ได้หยุด
เย
เฮ้
้
เพลงนี้เลยนะ
หนูน้อยสงกรานต์ โอ้โห น้องร้องเพลงของเคที่เพอร์รี่ รู้จักไหม
ไม่
<laughs>
อันนี้เอาไว้รดน้ำนะคะ นี่
ครับเบบีเกิดวันอะไรคะ
ของ วันอังคาร เอ้ยวันวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันพูดผิดพูดผิดพูดผิด
อยู่ไหนวันอาทิตย์
น่าจะตรงนู้นอ่ะ
วันอาทิตย์นะ ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
น่าจะ
องค์แรกไม่ใช่เหรอลูก ไปดูซิ นี่วันอาทิตย์ ไปแล้วทำไงเราต้องไปตักน้ำ
ใช่
ไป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  ตักมา ตักมา นี่ นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวสิ อธิษฐานก่อน มานี่ มานี่บทสวดอยู่ตรงนี้ บทสวดอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยนี่วันอาทิตย์ อ่านออกไหม
ไม่
อ่านดิ ไม่ อ่านไม่ออก
โอเท
อ่านดิ
เอกราชอะไรไม่รู้ เออปาทะ
เออ
ทิพภาษาโซ อา นามาสามิ หาลิ
สาธุ
เสา
สาธุเลยแล้วกัน
สาธุสาธุ
<laughs>
อ่านไม่รู้เรื่องสาธุไปก่อนเลยก็ได้
สาธุเลยแล้วกัน <laughs>
อ่านอ่านไม่รู้เรื่องตอนนี้นะคะ เราอยู่ในร้านอาหารแล้วนะคะ
อยู่ในร้านชื่อว่า
เราก็กำลังร้านชื่อว่า ไอดินกลิ่นอะไรไม่รู้
ไอ้ดีกลิ่นโคก
อะ
พาม นี่แน่ พาม
โหตอนนี้เรากำลัง
ตกลงพี่บีอยากกินอะไรคะ
ก็อยากกิน ไก่บ้านย่างตะไคร้นะคะ
นี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งมากินกันนะคะ กินข้าวเสร็จเราก็จะมารวบรวมนะคะ รวมพลกันอีกทีนึงว่าครบไหม
ใช่
ตกลงจะแป๊กหรือเปล่า หรือเราจะต้องไปกันเอง
ใช่
<laughs>
ถ้าเราไปกันเองแล้วก็จะอยู่ในรถ แล้วพอเจอเหยื่อเราก็จะเปิดหน้าต่างแล้วก็ฉี่มันออกไป
ก็ลงเลย ลงเดินเลย
เออ
<laughs> ลงเลยแล้วก็เดี๋ยวให้พ่อมารับทีหลัง ดีป่ะ
<laughs> ฮะ
ดีป่ะ ลงเลย แล้วเดี๋ยวให้พ่อไปวนมารอบนึงแล้วค่อยมารับ
เออ
ดีไหม
ขอให้ไม่แปลกขอให้ไม่แปลกขอให้ไม่แปลกเพียง
เหมือนปีที่แล้วไง คืออยากนั่งกระบะมากกว่าเหรอ
ใช่
แม่ว่าเดินเลยน่ะมันกว่า
ไม่กระบะ
จริงเหรอ
มันจะมีแต่คนลุมเชื่อหนูดิ
ไม่ลุมหรอก แม่เดินปีที่แล้วนะ ทั้งข่วงท่าแพนะ แห้ง
<laughs> แห้งเลยเหรอ
<laughs> ไม่มีใครรดน้ำเลยแห้ง
แห้ง
จริง <laughs> เดี๋ยวไปรอดูกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะแห้งอย่างที่แม่บอกหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีแต่คนเล่นน้ำไปดูกัน
<laughs>
อ่าแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะไปเล่นน้ำปืนพร้อมแล้วนะคะ
โหกำลังคึกคักมากๆเลย พักผ่อนกันก่อนได้เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ วันนี้หนูมาเจอพี่เซนค่ะ มากับแม่
ขออนุญาตนะจ๊ะเลือกน้องมาสิบคนสำหรับน้องที่วิ่งมาหาพี่มินนี่ก่อนสิบคนแรกมาเลยใส่แล้วหนู และดูเป็นคนงามขนาดเลยลูก โอเคพี่สวยไหมคะ สวยค่ะเพื่อการเล่นเกมน้องบอกว่าน้องยอมอู มาสิบคนสิบคน อ่ะต่อแถวต่อแถว แป๊บหนึ่งนะลูกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหลังจากรอบนี้เดี๋ยวเรามีให้เล่นอีกนะ อ่ะต่อแถวตรงต่อแถวตรงอ่ะสาวน้อยคนนี้คนที่หนึ่งเราแยกเป็นทีมหญิงทีมชายไหม โอเคเราแยกเป็นทีมหญิงทีมชายอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค มาลูกมา ห้าคนนี้นะ บอกกฎกติกากันก่อนนะคะเราจะไม่ฉีดเข้าไปที่ลำโพงนะเราจะฉีดไปหาฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นนะคะ โอเคนะโอเคนะ พร้อมค่ะ โอเค สาม สอง หนึ่ง สองสามเริ่มค่ะ มาเช็คผลคะแนนกันดีกว่าว่าทีมผู้หญิงเหลือกี่คนและทีมผู้ชายเหลือผู้รอดชีวิตอีกกี่คนจ้ะ ทีมผู้หญิงเหลือผู้รอดชีวิตสามคนขอเสียงปรบมือให้เด็กๆด้วยค่ะ
เย้ สรุปว่าวันนี้ได้เล่นน้ำไหมคะ
ง่ายค่ะ
แต่ว่าได้เล่นหนังกระบะไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ สรุป mission ของเราวันนี้คือยังไง
เออ
สรุปว่าก็ไม่ได้นั่งรถอยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่า แต่ว่าเรามาเจอน้องที่ไหนคะ
น้องที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ก็ได้เล่นด้วยกันอยู่ดี แต่ว่าแค่ไม่ได้ขึ้นรถแค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะได้
สนุกไหมคะ สนุกมากเลย
หลายชั่วโมงเลยค่ะ
<laughs> สังเกตได้นะคะ จากผิวหน้านะคะ ว้าย ว้าย
สะอึกด้วย
จะอึกด้วยว้าย งั้นวันนี้นะคะ จบแล้วสำหรับภารกิจนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้นั่งรถไปดู เอ่อ เขาเล่นสงกรานต์นะคะ ที่คูเมืองกัน แต่ว่าก็ยังได้เล่นน้ำกับน้องๆอยู่ดีนะคะ ที่หน้าห้างนี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้
ใช่ แล้วเต็ม
น้องเต็ม
ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บายบา
บ๊ายบา
ย
ย